นี่ทุกคนรู้ไหมครับว่าสุโขทัยล่มสลายยังไงและเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงสิ้นพระชนม์นะครับลูกชายที่ชื่อว่าพระยาเลอไทยก็ได้ขึ้นต่อนะครับซึ่งถึงตรงนี้เราจะมองเห็นว่าจากคำว่าพ่อขุนเนี่ยที่เป็นระบบพ่อปกครองลูกใกล้ชิดประชาชนเนี่ยจะเริ่มเป็นพระยานะครับซึ่งจะยกย่องสถานะของกษัตริย์ให้สูงขึ้นนะและพอสิ้นยุคของพระยาเลอไทยเนี่ยลูกชายของพ่อขุนบานเมืองที่เป็นพี่ชายพ่อขุนรามนะครับก็ได้นำทัพเข้ามายึดเมืองสุโขทัยนะแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ชื่อว่าพระยาง่วนำถมนะครับแล้วก็ครองอำนาจมาได้ประมาณยี่สิบปีนะครับต่อมาลูกชายของพระยาเลอไทยเขาก็ไม่ยอมนะครับไหนๆเมื่อกี้คุณก็ชิงบัลลังก์พ่อผมมาแล้วอ่ะงั้นผมขอคืนแล้วกันหลังจากที่ชิงอำนาจได้แล้วเนี่ยเขาก็ขึ้นมาเป็นพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะครับหรือว่าที่เรารู้จักในนามพระยาลิไทยนะแล้วพอมาถึงยุคของพระยาลิไทยนะครับเขาก็แบบว่ามี passion นะเขาบอกเฮ้ยฉันจะทำให้สุโขทัยเนี่ยยิ่งใหญ่เท่ารุ่นปู่ของฉันให้ได้แต่แล้วก็ทำไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากสุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ติดทะเลนะครับทำให้การส่งเรือออกไปค้าขายกับต่างชาติเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะแล้วก็การอาหารก็เริ่มร่อยหรอนะครับบวกกับอาณาจักรล้านนาทางเหนือเนี่ยเริ่มแผ่อิทธิพลลงมาทางใต้นะครับส่วนทางทิศใต้เนี่ยอาณาจักรอยุธยาก็ได้กำเนิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ห้าวซะด้วยอยุธยาเนี่ยก็เริ่มขยายอิทธิพลมาทางเหนือเหมือนกันนะทำให้สุโขทัยเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับข้างบนก็เป็นอาณาจักรล้านนาส่วนข้างล่างก็เป็นอยุธยานะครับพอสุโขทัยหาทางออกไม่เจอนะครับพระยาลิไทยเนี่ยเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับแบบว่าอาวุธเราก็ไม่มีทหารแล้วก็ไม่พร้อมเศรษฐกิจเราก็ไม่ค่อยดีงั้นเราใช้ศาสนาพุทธเป็นอาวุธดีกว่าพอได้ไอเดียนี้นะครับเขาก็แต่งหนังสือชื่อว่าไตรภูมิพระร่วงขึ้นมานะครับเนื้อหาก็จะเป็นประมาณว่าทำดีได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ตกนรกไปซะก็ใช้สร้างแนวคิดให้คนมีศีลธรรมนะครับแล้วก็แบบไม่ต้องรบราฆ่าฟันนะพอสร้างหนังสือเสร็จเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าส่งคณะสงฆ์นะแบบว่าไปทางทิศเหนือใต้ออกตกไปหมดเลยเผยแผ่แนวคิดนี้นะประมาณว่าแบบเฮ้ยเราก็ชาวพุทธเหมือนกันนะเพื่อนเราอย่ามาลบกันเลยอยุธยาก็เริ่มที่จะส่งทหารขึ้นมาโจมตีสุโขทัยนะแล้วก็สามารถที่จะยึดได้เมืองชัยนาทนะครับซึ่งเป็นหัวเมืองชั้นในของสุโขทัยนะครับสุโขทัยในตอนนั้นเนี่ยพญาลิไทยก็แบบว่าโอ้ทำไงดีวะเขาจะโจมตีถึงบ้านเราอยู่แล้วงั้นเรายอมเสี่ยงไปคุยกับอยุธยาดีกว่าอยุธยาเขาก็ยอมนะครับเพราะว่าอยุธยาเพิ่งสร้างเมืองใหม่เหมือนกันนะก็แบบว่าอยากจะให้มีความพร้อมมากกว่านี้นะเราค่อยมาโจมตีอีกรอบหนึ่งแต่ว่าอยุธยาก็เริ่มวางหมากนะครับโอเคงั้นนายกับเราเป็นเพื่อนกันก็ได้นะแต่ว่าพญาลิไทยเนี่ยจะต้องไปครองเมืองพิษณุโลกนะแล้วก็ทิ้งเมืองสุโขทัยซะสุโขทัยเนี่ยให้มันเป็นเมืองเก่าไปพระยาลิไทยเขาก็แบบกัดฟันยอมนะแบบว่าโอ้อย่างน้อยเราก็ยังแบบมีบ้านอยู่แล้ววะ